สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Way of Green Lane นั่นเองนะ วันนี้นะคะซอจะไป bet รอบนี้นะคะ ก็คือ bet สิบบาทเลย แล้วก็ซื้อ future เจ็ดร้อยห้าสิบนะ เรามาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าวันนี้นะ เราจะได้หมุนฟรีกี่รอบนะ แล้วก็ตัวคูณเท่าไหร่เนาะ เราได้หมุนฟรีไปทั้งหมด แปด รอบนะคะ ตัวคูณเพิ่มทีละคูณสองนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะ ไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เหลืออีกห้ารอบเองนะทุกคน ยังไม่แตกเลยนะคะ มาไหมรอบนี้นะคะ ได้มาแปดค่ะ มาอีกหนึ่ง ได้น้อยมากแม่แล้วก็มาอีกหนึ่งร้อย ได้ไปอีกยี่สิบแปดค่ะ ไหลเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ตัวคูณคูณเก้าแล้วนะทุกคน แล้วเราก็เหลือหมุนอีกสามรอบนะคะ ถ้าแตกใหญ่นะ เราก็อาจจะได้ทุนคืนนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะแตกใหญ่หรือเปล่านะ มาห้าสิบห้าค่ะ ตัวคูณคูณสิบสามนะคะ ตอนนี้ หมุนฟรีเหลืออีกหนึ่งรอบนะคะ ได้มาห้าสิบสองค่ะ แล้วก็มาอีกหกสิบ ตัวคูณคูณสิบเจ็ดเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ได้ free spin เพิ่มนะคะ ต่อชีวิตเราอีกหนึ่งรอบค่ะ มาไหมรอบนี้นะ ได้มาห้าสิบเอ็ดค่ะ โอ้โห วายมานะคะ เสียดายนะคะ ไม่ได้นะ รอบนี้นะคะ เราได้หมุนไปทั้งหมด เก้ารอบนะคะทุกคน เราก็ได้เงินรางวัลรวมมา สามร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็คือยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะคะ สำหรับรอบนี้เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ รอบต่อไปนะ เราอาจจะได้ทุนคืนก็ได้นะคะ ใครจะรู้ใช่ไหม ก็ไปลุ้นพร้อมกันเลยนะคะ กับอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้นะ bet เท่าเดิมนะ ซื้อ future เหมือนเดิมเลยนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะได้หมุนกี่รอบนะ ได้หมุนไปทั้งหมด แปด รอบนะคะ ได้ตัวคูณเพิ่มทีละคูณสอง ได้มา สามสิบสอง ค่ะ แล้วก็มาอีก สิบสอง นะคะ มาอีก สอง ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวคูณคูณเจ็ดนะคะ ได้มาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ เราเราเหลือหมุนอีก ห้า รอบ อีกสามรอบค่ะ ได้มาหกสิบหกนะคะ ได้มาห้าสิบสอง วายมาสองตัวแตกไหม โอ้โห น่าเสียดายนะคะ วายมาต้องสองตัวนะคะ แต่ว่าไม่แตกนะทุกคน ตัวคูณคูณสิบห้านะคะ ตอนนี้ได้มาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ แล้วก็มาอีก ตอนนี้นะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ สองร้อยแปดสิบหก นั่นเองนะ ตัวคูณตอนนี้นะ คูณสิบเก้าแล้วนะทุกคนค่ะ ถ้าแตกอีกหนึ่งรอบนะ น่าจะได้ทุนคืนเลย นี่ไง มาอีกนะคะ แตกไหลยาวๆเลยนะ รอบนี้เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ แล้วก็เป็นเงินรางวัลซุปเปอร์แล้วด้วยนะคะ รอบนี้ รอบนี้นะคะ แตกปุ๊บนะคะ เราได้ทุนคืนเลยนะคะ แล้วก็ได้กำไรมานิดหน่อยด้วยนะทุกคนเราได้หมุนทั้งหมด เก้า รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ ก็ถือว่ากำไรเราก็พอได้แหละ เออนะ ต่อไปนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ รอบนี้นะคะ เราจะไปเบ็ดที่ห้านะคะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทมั้ง เออ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเบ็ดน้อยนะคะ จะแตกดีหรือเปล่านะคะมาได้ตัวคูณ ได้หมุนฟรีทั้งหมด สิบสาม รอบนะคะ ตัวคูณเริ่มต้นที่คูณหนึ่งนั่นเองนะ มาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่าเบ็ดน้อยนะคะ จะแตกดีหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะ เหลืออีก เก้า รอบนะคะ แล้วก็ตัวคูณนะคะ คูณสอง ได้มา สิบหก ค่ะ ได้ free spin เพิ่มมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ได้มาเก้า free spin มาค่ะ เหลืออีกเจ็ดรอบค่ะ ได้มา ยี่สิบ เดี๋ยวก็มาอีกห้า มาอีกสิบสอง โอ้ วายมาสี่ตัวแตกไหมแตกนะคะ ได้ไปสองร้อยห้าสิบเก้าค่ะ แล้วก็มาอีกเจ็ดสิบสอง ไหลยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ โอ้ แตกใหญ่ค่ะทุกคน ได้มาสี่ร้อยห้าสิบ วายมาสองตัวนะคะ แตกไปอีกสามสิบค่ะ ไหลยาวเลยนะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ รอบนี้เนาะ เราเหลืออีกหกรอบนะคะ ตอนนี้นะ เราได้ทุนคืนนะคะ แล้วก็ได้กำไรด้วยนะ ขนาดเบ็ดน้อยนะคะ ก็แตกดีนะทุกคน เราได้เงินรางวัล super mega นะทุกคนค่ะ รอบนี้นะจะได้ไปเท่าไหร่ เห็นแบบนี้นะคะ ก็แตกดีนะคะ ได้ไป แปดร้อยสี่สิบแปด ค่ะ เหลืออีกห้ารอบนะคะ อีกสี่รอบ ได้มา สิบหก ค่ะ เหลืออีกสี่ เหลืออีกสามรอบนะคะ ตัวคูณคูณสิบสอง แตกอีกไหม ได้มาอีก สามสิบ ค่ะ ได้ free spin เพิ่มมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปกันต่อค่ะ เหลืออีกสองรอบสุดท้ายนะคะ แล้วก็ตัวคูณตอนนี้นะ คูณสิบสาม ได้มาเก้าค่ะ มาอีกสิบสี่ค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ เราได้หมุนฟรีไปทั้งหมด สิบห้ารอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมมา เก้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ก็ถือว่าเราลงทุนไปแค่ สามร้อย ประมาณ สี่ร้อย อ่ะ เออ กำไรเราประมาณ ห้าร้อย เลยนะทุกคนล่ะ สำหรับรอบนี้เนาะ ก็วันนี้นะคะ ซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ